สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมอีกครับ จารย์หลอดพาลุยครับผม มื้อนี้ก็มาหาเลาะตีปลาคอครับ ตีปลาคอ กับชะโดนำครับ เลาะตีตามคลอง คลองข้างนาคือเก่าครับ คลองข้างนาข้างทางคือเก่าครับ หมานบ่หมานก็ติดตามชมเบิ่งเด้อครับ ก็สิได้จักแต้มครับมื้อนี้ก็ได้ เอาเลยครับ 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 มาครับ แต้มแรกครับ สวยเลยครับ เฮ้ยครับ ครับ ท่านผู้ชม ไม้แรกเลยครับ แหกหมานเลยครับ ใส่สวยครับ เออ แต้มแรกครับ สุดยอดเลยครับ หิวข้าวแล้วครับ ท่านผู้ชม ได้ตั้งแต่ไม้แรกที่แรกครับ บ่ได้อีกเลยจักหน่อยหากินข้าวแล้วครับ ไม้กับไม้คู่หกครับ ที่หาครับ โอ้ยครับ ใช่ละ บ่ถือครับ ตัวงามงามครับ โอ้ย กัดบ่ถือครับ กินข้าวนำกันเด้อครับท่านผู้ชม ตำหุ่งครับ กินแล้วยาต่อครับผม ข้าวเที่ยงครับ มามาครับ กินนำกันเด้อครับแซ่บแซ่บแซ่บครับ หลังจากกินข้าวแล้วครับ กัดแล้วครับจักสิเอาขึ้นจั่งใดครับ น่ะหลุดซ้ำโอ้ย ว่าแล้วหลุดซ้ำ หลุดก่อนครับ ขึ้นบ่ได้ครับคาไม้ กินข้าวมาแล้วก็หมานอยู่ครับ หมานครับบ่ได้โต กัดแล้วเอาขึ้นบ่ได้ โอ้ย เสียดายเด้